ดูผมถามหน่อยใครใจเล็กแค่นี้ผมถามหน่อยใครมันจะไปมองเห็นฮะ โอ้โห ตายแล้วนี่ผมแอบตรงนี้ก็ไม่มีใครเห็นแล้ว จบแล้ว ผมกำลังจะผิวปากแล้ว ดู4 คนตรงนี้ทั้งหมด4 คนได้ยินเสียงผิวปากแต่ไม่รู้อยู่ไหน <laughs> โอ้ยโดนว่ะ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 ทุกคนโอ้ยโดนว่ะโดนว่ะ เฮ้ยผมหลอกผมหลอกผมหลอกล่อผมหลอกล่อผมหลอกล่อ ผมหลอกล่อผมจะหลอกล่อ ผมจะไปข้างๆป่าไว้ผมจะอยู่ข้างๆป่าไว้ โอ้ยผมโดนยิง